ทุกคนรู้ไหมว่าตอนเนี้ยชาซีลอนห่อสีทองของตองหกอ่ะเขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่แล้วนะ เปลี่ยนจากแพ็กเกจเดิมที่เป็นห่อสีทอง มาเป็นห่อสีเหลืองแบบนี้ ต่อไปจะเรียกว่าตองหกสีทองไม่ได้แล้วนะ ต้องเปลี่ยนมาเรียกเป็นตองหกสีเหลืองแทน แต่ถึงจะเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ยังไง แต่ด้านในก็ยังคงเหมือนเดิม ยังคงคุณภาพและสูตรยังคงเดิม ที่ไม่ว่าจะนำมาชงเป็นเบสชา ชงกับเครื่องหรือชงสดผ่านถุงกรอง ก็ยังคงให้ความหอมเข้ม และสีสวยเหมือนเดิม จะนำมาชงโดยที่ไม่ต้องผสมกับชาตัวอื่นก็ได้ หรือถ้าใครรู้สึกว่าชาที่ร้านไม่ค่อยเข้ม ก็สามารถนำไปผสมกับชาตัวเดิมที่ใช้อยู่ได้ เพื่อเป็นการเพิ่มความเข้มให้กับชาตัวเดิมที่ใช้อยู่ ส่วนสูตรในคลิปจะใช้เป็นชาตองหกสีเหลือง หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ผสมกับน้ำร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แช่ชาทิ้งไว้ สาม นาที กลั่นชาออกมาให้ได้ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ใส่ครีมเทียมแล้วน้ำตาลอย่างละ หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่นมข้นหวานแล้วก็นมข้นจืดอย่างละ สามสิบมิลลิลิตร แล้วคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ถ้าใครไม่ชอบเข้มมากก็สามารถใช้ชาแค่หนึ่งช้อนโต๊ะได้ ตบท้ายด้วยการราดด้วยนมข้นจืดแค่นี้ก็เสร็จแล้ว ทดลองชิมแล้วก็ยังคงอร่อยเข้มข้นเหมือนเดิม ก็บอกแล้วว่าเขาแค่เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่แต่ด้านในก็ยังคงเหมือนเดิม อย่าลืมไปหามาลองชงกันดูนะ